สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Run from Kpop Demon Obby นั่นเอง map นี้นะคะเราสามารถแต่งตัวเป็นสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ K-pop ได้ด้วยนะ แล้วเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจที่กวีมาเนี่ยส่งมาฆ่าเรานะจ๊ะอุ้ยแต่ว่านะตอนนี้พี่โพนี่กลายเป็นรูมิแล้วอุ้ยดูเหมือนว่าปีศาจเนี่ยมองไม่เห็นเรานะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าปีศาจเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นตาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาวิ่งมาหาเราแล้วค่ะทุกคนอู้โอ้โหดูเหมือนว่าพี่โพนี่โดนฟันแล้วนะจ๊ะตัวแตกเลยโอ้โหเดี๋ยวมาดูหน่อยสิตรงนี้นะจ๊ะก็จะมีชุดต่างๆเนี่ยให้เราเลือกเล่นเลือกใส่กันได้แบบฟรีๆเลยนะใครอยากแต่งตัวเป็นรูมิเนี่ยก็สามารถแต่งได้ด้วยจ้ะโอ้โหดูสิรูมินี่แบบว่าโหเอวคอดเนี่ยแต่งตัวได้เซ็กซี่มากเลยหรือว่าจะเป็นโซอี้นะคะหน้าตาแบบโอ้ยหวานแหววเลยนะจ๊ะแบบนี้นะอุ้ยหรือว่าใครชอบมีรากันบ้างล่ะเชเวบโอ้โหแต่งตัวได้แบบฟรีๆนะคะสวยเชงกระดิบแบบนี้เนี่ยต้องแบบนี้แล้วนะก่อนเริ่มเกมนะจ๊ะเขาจะให้เราโหวตเลือก map ที่เราอยากเล่นด้วยนะพี่โพนี่เนี่ยเลือกโหวตเป็นอันตรงกลางละกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการโหวตจะสูสีมากเลยค่ะทุกคนระหว่างสองอันแรกนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้เล่น map ไหนทาดาโอ้โอทุกคนดูเหมือนว่าพี่โพนี่เนี่ยได้กลายเป็นปีศาจไปแล้วจ้ะเฮ้ยตรงนี้มีม็อบกุยมาให้เราซื้อด้วยอย่างนั้นหรอเก้า Robux เฮ้ยถ้าเกิดพี่โพนี่เนี่ยกลายเป็นกุยมาจะเป็นยังไงเอ่ยชะแวบซื้อแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเรายังไม่กลายเป็นกุยมาล่ะเฮ้ยเกมหลอกเงินเราหรือเปล่าเนี่ยเออหรือว่านะอาจจะเป็นตาหน้าก็ได้ที่พี่โพนี่เนี่ยสามารถเป็นกุยมาได้นะคะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเลยโอ้โหดูเหมือนว่าปีศาจตัวนี้เนี่ยเป็นตาเดียวหน้าตาน่ากลัวนะคะแถมมือเนี่ยยังหงิกงออีกต่างหากนี่รูมิเธอไม่หนีไปไหนอย่างนั้นเหรอเออคือว่าตอนนี้ฉันว่าฉันออกเกมดีกว่านะดีกว่าให้เธอเนี่ยมาฆ่าฉันน่ะโอ้ my god ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยออกเกมไปแล้วนะคะทุกคนว่าแต่นะผู้เล่นคนอื่นมัวแต่พูดนะคะพี่โพนี่มัวแต่พูดผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาวิ่งหนีพี่โพนี่ไปแล้วค่ะโอ้ my god อ่ะกระโดดไปกระโดดไปนะจ๊ะอ่ะชืบชืบชืบเราจะไม่ย่อท้อเพราะว่าเรากลายเป็นปีศาจไปแล้วอ่ะชืบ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 เฮ้ยรูบี้รูบี้อย่าพึ่งไปรูบี้มันนี่ก่อนเอ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะไม่ยอมให้เธอเนี่ยฆ่าฉันหรอกโอ้โหดูเหมือนว่ารูมีนะคะไปถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วเกมถัดไปเกมถัดไปเราจะโหวตอันไหนดีเอาเป็น tower มาแบบว่าดูสูงๆดีนะคะทุกคนพี่โพนี่เนี่ยอยากบอกว่าถ้าเราไปถึงปลายทางได้นะเราจะได้รับเหรียญฟรีมาด้วยค่ะเพื่อนๆเอาล่ะเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีเป็นม็อบด้วยอย่างนั้นหรอไหนดูซิถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อยกแพ็คนะเฮ้ยจ่ายแค่ห้าโรเองอย่างนั้นหรอโอเคไหนลองดูซิจ่ายห้า Robux แล้วเราเนี่ยสามารถแต่งตัวเป็นรูมีได้อย่างนั้นหรอจ๊ะชะแวบเฮ้ยยังเท่เลยค่ะทุกคนดูดิว้าวรูมีทำท่านะคะเฮ้ยพี่โพนี่กลายเป็นรูมีนะคะนักล่าปีศาจนั่นเองอะชะเวฟชะเวฟชะเวฟโอ้โหแล้วดูท่าวิ่งสิท่าวิ่งของเขาเนี่ยอารมณ์แบบเหมือนนินจาเลยค่ะทุกคนขาเนี่ยมีความเพรียวมากเลยนะเฮ้ยว่าแต่นะโซอี้ที่เวลาเธอกระโดดเนี่ยเธอหมุนตัวไปด้วยอย่างนั้นหรอเธอไม่มึนหรออ่ะไม่ มึนคือแบบว่าเออฉัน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 ว่าฉันมึนแล้วแหละโหฉันเนี่ยตกลงไปข้างล่างเลยโอ้โหดูเหมือนว่าโซอี้เนี่ยเขาจะกระโดดจนมึนนะคะตกลงไปข้างล่างเลยเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยกระโดดก่อนนะเฮ้ยว่าแต่นะนุ้ยปีศาจปีศาจโอ้โหปีศาจกำลังไล่ล่าคนนะคะแต่ว่าปีศาจตัวนี้น่าจะไม่รู้วิธีฆ่าคนนะคะวิธีการฆ่าคนก็คือจะต้องถือดาบออกมาฆ่านะแต่ว่าปีศาจเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่โพนี่โดนอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนมีคนแกล้งพี่โพนี่โอ้โหตัวแตกเลยนะจ๊ะอดดูเพื่อนเลยเฮ้ยแต่ว่านะถ้าเราอยากดูเพื่อนเนี่ยได้นะจ๊ะด้านขวามือมีให้เราเนี่ยกดดูเพื่อนนะจ๊ะพี่โพนี่จะกดแว่นไปเลยนะเฮ้ยดูเหมือนว่าคนนี้นะคะก็คือมีรานั่นเองมีราเธอกำลังจะโดนปีศาจฆ่าแล้วนะนี่ฉันไม่ยอมหรอกนะปีศาจก็ปีศาจเถอะปีศาจเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกขนาดถือดาบออกมาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะวิธีการฆ่ามนุษย์ทำยังไงเนี่ยโอ้โหจริงด้วยนะอย่างที่มีราพูดนะจ๊ะปีศาจตัวนี้เนี่ยเขาไม่รู้จริงๆด้วยนะว่าการฆ่ามนุษย์ทำยังไงได้แต่วิ่งไปมานะคะทุกคนโอ้โหคราวนี้เนี่ยมีราเธอรอดแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเธอไม่ตกนะแน่นอนอยู่แล้วแหละฉันจะไม่มีทางตกหรอกนะเออว่าแต่นะข้างล่างเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนกระโดดไม่ขึ้นสักทีหนึ่งเลยนะนั่นน่ะโอ้ดูเหมือนว่ามีรานะคะจะไปถึงเส้นชัยแล้วโอ้โหนี่ก็คือเส้นชัยว้าวมีราถึงเส้นชัยแล้วเธอเก่งสุดๆเลยเชิบเฮ้ยโซอี้เป็นยังไงอะดูสิว้าวโซอี้นะคะแต่งตัวแบบอย่างเท่เลยอะแล้วดูท่าทางนะคะ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน map เรียบร้อยแล้วเราจะต้องวิ่งหนีนะจ๊ะอะชืบชืบชืบไปกันแล้วสาวๆฮันทริกนี่พวกเราเนี่ยจะต้องหนีปีศาจให้ได้นะเฮ้ยปีศาจเกิดมาแล้วค่ะทุกคนปีศาจวิ่งไล่อีกแล้วแต่ว่าปีศาจยังไม่ได้ชักดาบออกมานะจ๊ะตอนนี้พี่โพนี่ว่าพี่โพนี่เนี่ยกระโดดหนีดีกว่าโหยังยากเลยอะทุกคนดูดิพี่โพนี่เนี่ยจะต้องกระโดดไม่ให้โดนสีแดงด้วยนะอุ้ยกลัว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 จังเลยชะแวบชะแวบชะแวบอุ้ยปีศาจก็ยังไม่ยอมหยุดไล่ค่ะทุกคนอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวอะชืบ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 เพื่อนเพื่อนรีบมาเร็วรีบมาเร็วมิราโอเคโอเคฉันตามมาอยู่นะเอ้ยปีศาจดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะชักดาบออกมาแล้วนะเธอระวังด้วยล่ะอุ้ยน่ากลัวที่สุดเลยอะทุกคนอุ้ยเดี๋ยวพี่โพนี่วิ่งไปก่อนนะอุ้ยข้างหน้าเนี่ยเป็นทางแบบปลายทางแล้วพี่โพนี่จะต้องหนีไปให้ได้อะชืบชืบชืบตอนนี้เราเป็นโซอี้นะนักล่าปีศาจอะชะเวฟชะเวฟชะเวฟไหนขอมองข้างหลังหน่อยสิเฮ้ยปีศาจมาแล้วค่ะทุกคนเอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนี่เด็กๆทั้งหลายมาให้ฉันฆ่าซะดีๆเอ้ยฉันงอนดีกว่าจะไม่อยากไปไหนแล้วเนี่ยพวกเธอวิ่งหนีกันซะเร็วเลยนะโอ้โหดูเหมือนปีศาจจะงอนแล้วค่ะไม่ยอมไล่ต่อแล้วนะแต่ว่านะเราเนี่ยอย่าไปหลงกลมันค่ะเพื่อนๆนี่ชะแวพี่โพนี่จะกระโดดเลยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าเกิดพี่โพนี่ตกลงไปจะเป็นยังไงอะเออชืบฮะชืบฮะชืบไหนดูซิปีศาจปีศาจงอนจะไม่อยากเล่นเกมนี้ไม่มีใครเนี่ยให้ฉันฆ่าเลยเอ้ยออกเกมดีกว่าโอ้โหดูเหมือนว่าปีศาจนะคะจะออกเกมไปแล้วเพราะว่าคิดว่าไล่เราไม่ทันนะจ๊ะอืมปีศาจเนี่ยยอมแพ้ไปแล้วนะแต่เดี๋ยวพี่โพนี่วิ่งต่อก่อนอะชืบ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 อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอะแว บนี่โอ้โหพอเรานะคะถึงเส้นชัยเนี่ยเราจะได้รับเหรียญฟรีด้วยนะคะเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยพี่โพนี่แต่งตัวเป็นอะไรดีอ่ะเฮ้ยจินอูดีป้าเฮ้ยแต่งตัวเป็นจินอูนะคะปูเป็นปีศาจสุดหล่อเลยแล้วดูดิว้าวมีเอฟเฟกต์สีม่วงด้วยนะคะโอ้ยอย่างเท่เลยอะทุกคนมีใครชอบจินอูบ้างโหหล่อเลิศเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอุตส่าห์แต่งตัวเป็นจินอูทำไมเรากลายเป็นปีศาจซะอย่างนั้นนะแต่ว่านะพี่โพนี่ซื้อกวีมามาแล้วค่ะทุกคนโอ้ my god ดูดิกวีมาจะไล่ฆ่าทุกคนเดี๋ยวนี้ละนะว่าแต่นะแล้วอาวุธกวีมาอยู่ไหนละเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ายังไงฆ่ายังไงเอ้าพี่โพนี่ฆ่าไม่ได้ค่ะทุกคนได้แต่ว่าแปลงร่างเป็นกวีมานะจ๊ะแล้วคือกวีมากระโดดแบบโหสูงมากเลยค่ะทุกคนดูดิว้าวว้าวว่าแต่โหมนุษย์มนุษย์มนุษย์ทั้งหลายนี่มิราเฮ้ยว่าแต่นะมันไม่มีอาวุธค่ะทุกคนโอ้ my god แบบนี้จะฆ่ายังไงล่ะเนี่ยกวีมากวีมาอ่อนมากเลยนะไม่มีอาวุธนะจ๊ะนี่เดี๋ยวกวีมาเนี่ยกระโดดแซงไปเลยดีกว่าอะชืบชืบชืบนี่แซงไปเลยนะหืมสาวๆฮันทริกเนี่ยกระโดดช้ามากเลยกวีมาแซงแล้วนะจ๊ะ
เอ้ยอะไรนะทำไมกวีมาเนี่ยถึงไม่อยู่ตรงนั้นได้นะกระโดดสูงมาก
เลยโอ้ไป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 ทุกคนไปถึงเส้นชัยนะคือว่าพอดีว่ากวีมาไม่มีอาวุธฆ่าจ้ะ
อ๋องั้นเหรอขอบใจนะ
โอ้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 เกือบหล่นเกือบหล่นค่ะว่าแต่นะสาวๆหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะมีหนึ่งคนนะคะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะจ๊ะไม่ยอมมานะคะไม่รู้ทำไมนะดูสิโอ้โหเราเนี่ยอย่างเท่เลยนะแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้จ๊ะพี่โพนี่เนี่ยเสีย Robux ไปแล้วนะประมาณเก้า Robux นะคะนี่กวีมาเข้าถึงเส้นชัยแล้วโหกวีมาชนะเหมือนกันทุกคน
โอ้จินอูสุดหล่อจะว่าไปเนี่ยเธอก็ดูหล่อเท่เหมือนกันนะฉันชอบแนวนี้นะ bad boy อะไรแบบนี้นะ
โอ้โหมิราเธอแบบหลงเสน่ห์จนต้องเดินมาอยู่ใกล้ๆจินอูเลยอย่างนั้นเหรอจ๊ะเอาล่ะเอาล่ะโอ้โหจินอูจะต้องวิ่งหนีปีศาจกวีมาด้วยนะคะแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นปีศาจก็ตามนะแล้วดูดิทุกคนเวลาที่จินอูวิ่งนะคะอุ้ยเขามีแบบว่าเอฟเฟกต์นะคะลอยตามด้วยอ่ะโอ้ยอันนี้อย่างเท่เลยนะโหแถมยังแบบถูกด้วยแค่ห้า Robux เองชเวฟชเวฟชเวฟว่าแต่นะเอาอีกแล้วค่ะดูเหมือนว่าปีศาจนะคะจะยืนแน่นิ่งนะ
เฮ้ยหนูไม่อยากเป็นปีศาจเลยอ่ะหนูไม่อยากแต่งตัวน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้อะค่ะ
โอ้โหดูเหมือนว่าเขานะคะไม่อยากเป็นปีศาจนะนี่เดี๋ยวเราเนี่ยมาหาปีศาจกันดีกว่านะคะนี่หวัดดีปีศาจฉันเนี่ยคือจินอูนะนายจำฉันได้หรือเปล่าได้อย่าฆ่าฉันเลยนะ
อะเธอคือปีศาจอย่างนั้นเหรอปีศาจจินอูอะคือว่านะฉันเนี่ยไม่อยากเกิดมาเป็นปีศาจมืองอแบบนี้เลยอะจะช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เออฉันช่วยนายไม่ได้หรอกนะนายนี่จะต้องฆ่าผู้เล่นคนอื่นนะมันคือกฎของเกมนะ
เอ้ยฉันไม่อยากฆ่าเลยอะ
โอ้โหตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าจินอูหัวทิ่มนะคะทุกคนตลกมากเลยมีคนวิ่งมานะคะเพราะว่า ดูเหมือนว่าปีศาจเนี่ยจะไม่ทำอะไรเรานะคะ โอ้ my god ดูเหมือนว่าน้องคนนี้นะคะเขากำลังซดรามยอนของโซอี้อยู่จ้ะเออเออเดี๋ยวแอบบี้นายหิวอย่างนั้นเหรอ
เออฉันหิวนิดหน่อยก็เลยอยากมาลองชิมนิด
หน่อยนะโหเขาเดินชนน้องเขาเลยนะคะแล้วคือน้องคนนี้เนี่ยเขาถือไมโครโฟนด้วยจ้ะท่าทางนะอยากจะร้องเพลงแบบสาวๆฮันทริกนะคะเพื่อนๆเอาล่ะเอาล่ะวิตานี้นะคะไหนดูซิว่าปีศาจเนี่ยจะโผล่มาเมื่อไหร่นะจ๊ะโอ้ยปีศาจโผล่มาแล้วค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนนึงยืนแน่นิ่งนะ
เอ้ยตรงนี้มีคนด้วยอย่างนั้นเหรอเอ้ยฆ่าเลยดีกว่าเอ้ยมามามา มามนุษย์คนไหนเนี่ยอยู่ใกล้ฉันจะฆ่าให้หมดเลย
โอ้น่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวเราเนี่ยวิ่งหนีเขาก็ดีกว่าค่ะเฮ้ยเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาใกล้เราแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้ยพี่โพนี่กระโดดไปทางนั้นดีกว่าเอ้ยมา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 แล้วปีศาจปีศาจมาแล้วค่ะ
เฮ้ยมาอยู่ซะดีๆนะโพนี่เออ
มามาไม่ไม่ไม่โอ้ยเราเป็นสาวๆฮันทริกนะคะไปเร็วมิร่ากระโดดเร็วโอ้โหดูเหมือนว่ามิร่าเนี่ยกระโดดแบบหมุนตัวนะคะนะโอ้ <laughs> เหมือนว่าเขาจะแบบว่าหล่นไปแล้วนะคะทุกคนมิร่าว้ายโอ้โหพี่โพนี่ตกใจนะคะตกใจจนกระโดดหล่นเลยนะจ๊ะหันหลังไปเจอปีศาจนะชเวฟชเวฟชเวฟโอ้โหดูเหมือนว่าเพื่อนๆนะคะจะเลือกเล่นเนี่ยเป็นมิราโซอี้แล้วก็รูมิกันเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่าเรามีมือตบค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองแกล้งเพื่อนดูดีไหมฮึบชึบชึบมิรา
เอ้ยอย่ามาแกล้งฉันนะ
เออชึบชึบชึบอุ้ยดูเหมือนว่าปีศาจนะคะกำลังวิ่งมาอย่างแบบว่าใกล้มากเลยดูดิอุ้ยรูมิรูมิตายแล้วค่ะทุกคนอุ้ยพี่โพนี่อยู่ด้านหลังสุดเลยนะคะอุ้ยปีศาจปีศาจกำลังจะมาแล้วโอ้โหพี่โพนี่เนี่ยกะว่าจะเอามือตบนะคะมาแกล้งเพื่อนซะหน่อยแต่ว่าเพื่อนเนี่ยวิ่งกันเร็วมากๆเลยส่วนเรานะคะอยู่ใกล้ปีศาจที่สุดเลยอะดูดิอุ้ยรูมิเธอรอฉันด้วยเธอรอก่อน
ไม่รอหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยมีมือ
ตบโอ้โหดูเหมือนว่ามีรูมิคนหนึ่งนะคะจะกระโดดตกลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆอาจจะแววพี่โพนี่พี่โพนี่แกล้งรูมีนะคะตบรูมีอุ้ยดูเหมือนว่ารูมีนะคะวายตุยเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยแกล้งเขานะคะทุกคนแต่ว่านะเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าปีศาจนะคะอยู่ใกล้เรามากๆเลยค่ะทุกคนอะชเวฟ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 พี่โพนี่สามารถเอามือตบเนี่ยแกล้งปีศาจได้หรือเปล่านะน่าสงสัยจังเลยโอ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยแบบนี้โอ้ชอบเฮ้ยพี่โพนี่รอดค่ะเพื่อนๆยาฮู มามามาเดี๋ยวเราเนี่ยเอาพรมไปเลยละกันนะคะพี่โพนี่ซื้อพรมแล้วหวังว่าเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นมนุษย์นะจ๊ะชืบชืบชืบอยากเล่นเป็นฮันทริกมากเลยดูสิโอ้มีพรมนะคะเอาไว้แบบว่าสังเกตการนะคะว่ามีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยโดนแกล้งกันบ้างนะเฮ้ยหรือว่าเราจะเอามือตบด้วยดีแต่ว่าพี่โพนี่จะซื้อทันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะซื้อทันด้วยค่ะทุกคนชาวเฮฟแกล้งเพื่อนก่อนเลยโอ้โหดูเหมือนว่ารูมีนะคะชักกระเดี่ยวชักกระเดี่ยวแล้วก็รวมถึงแอบบี้ด้วยนะคะดูว้าวว้าวว้าวดูเหมือนว่าจะมีคนนะคะเล่นเป็นกุยมาค่ะทุกคนโอ้ my god ทำไงดีอุ้ยอุ้ยแกล้งเพื่อนได้ไหมอ่ะมีมือตบแล้วนะคะแกล้งเพื่อนเฮ้ยแต่ว่านะเรามีพรมนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่กุยมาหายไปไหนอย่าบอกนะว่ากุยมาตกหรือเปล่าพี่โพนี่เห็นแวบๆนะคะพี่โพนี่กำลังลงมาข้างล่างนะคะเฮ้ยกุยมานายตายอย่างนั้นหนอโอ้โห ดูเหมือนว่ากุยมาน่าจะตายนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่กำลังสังเกตการนะอะชแวบหวัดดีเพื่อนพี่โพนี่เนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะรอแกล้งเพื่อนแถวนี้แล้วกันอะชึบนี่ยืนรอเลยยืนรอเลยแล้วก็มือตบมหันตภัยจ้าหวัดดีจ้ะเพื่อนเอออย่ามาแกล้งหนูชึบชึบชึบ <laughs> เพื่อนนะคะก็คือโดนพี่โพนี่แกล้งโอ้โหชักกระเดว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 โอ้โหตกไปเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นคุณผู้หญิงคนนี้นะคะที่พี่โพนี่ไปแกล้งเขานะเอ้ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยมี jetpack ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
นี่เธอมาแกล้งฉันอย่างนั้นเหรอนี่เดินชนเลยเดินชนเลย
โอ้โหดูเหมือนว่าเขานะคะน่าจะโกรธพี่โพนี่ก็เลยเดินมาชนพี่โพนี่ใหญ่เลยนะจ๊ะรอบต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเตรียมซื้อมือตบก่อนนะคะเพื่อเอาไปแกล้งเพื่อนจ้ะแล้วก็เป็นพรมเลยนะตอนนี้เนี่ยเงินของเราเหลืออยู่แค่พันสองเองนะเพราะว่าเราใช้เปลืองมากๆเลยเอาล่ะเริ่มเกมเริ่มเกมแล้วเฮ้ยเรามีมือตบเพื่อนเดี๋ยวพี่โพนี่แกล้งอีกโอ้โหดูเหมือนว่าคนที่โดนแกล้งนะคะก็คือคุณผู้หญิงนะคะตัวดำเหมือนเดิมเลยเฮ้ยดูเหมือนว่ากุยมาจะมาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยกุยมาทำไมกุยมามีมีดล่ะทีนี้เอ้ยแบบนี้พี่โพนี่จะทำยังไงดีล่ะทำไมตอนนี้พี่โพนี่เล่นกุยมาไม่มีมีดค่ะพี่โพนี่งงมากเลยโอ้ my god เดี๋ยวต้องหนีก่อนค่ะอะเชื่อเฮ้ยกุยมาเดี๋ยวก่อนนะกุยมาในหล่นอีกแล้วหรอโอ้โหดูเหมือนว่าคนที่เล่นกุยมานะคะน่าจะอ่อนนะจ๊ะแบบนี้เนี่ยสาวๆฮันทริกก็ชนะละสิเพราะว่ากุยมาหล่นลงไปข้างล่างแล้วนะโหยังไม่ทันจะเริ่มเกมเลยกุยมาเนี่ยหล่นรัวๆเลยค่ะทุกคนเอาล่ะเพื่อนๆจ้าตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่ก็แปลงร่างเป็นจินอูแล้วหุยตรงนี้นะคะเขามีเป็นดาบด้วยจ้าเฮ้ยพี่โพนี่มาแล้วพร้อมกับดาบนะคะตอนนี้เรากลายเป็นปีศาจจินอูแล้วเฮ้ยว่าแต่นะนี่ทำไมรูบิเธอไม่หนีแล้วล่ะนี่ฟันเลยอะตุ๊ปองตุ๊ปองนี่โดนซาโดนซารูบิว้ายตายแล้วจินอูโอ้โหดูเหมือนว่ารูบินะคะจะหายว่าไปเลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวพี่โพนี่กระโดดก่อนโอ้โหเหมือนว่าเราเนี่ยจะกระโดดไกลมากเลยนะคะทุกคนอะชเวฟชเวฟชเวฟเรากำลังจะไปไล่รูมิกับมิราแล้วมาดีมารูบิเอ้ยอะไรเนี่ยจินอูเธอจะฆ่าฉันเหรออะชเวฟนี่โอ้โหดูเหมือนว่ารูมิหายว่าไปแล้วนะจ๊ะเฮ้บเฮ้บไปกันเร็วสาวๆฮันทริกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นกุยมาค่ะทุกคนหุยมีดาบด้วยงั้นโอ้ยใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวทุกคนกุยมาไล่พี่โพนี่แล้วว้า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 วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแล้วแล้วคนอื่นหายไปไหนแล้วเดี๋ยวทำไมถึงมีเราอยู่แค่คนเดียวล่ะว้ายกุยมาโอ้โหพี่โพนี่ตุยค่ะทุกคนโอ้ my god เดี๋ยวเราเนี่ยแอบดูหน่อยสิโอ้โหดูกุยมาดิอย่างเท่เลยอ่ะแล้วคือเขามีเป็นดาบด้วยนะคะเพื่อนๆดูดิเป็นดาบไฟเลยอย่างนั้นหนอไปเอามาจากไหนเนี่ยทำไมพี่โพนี่มองไม่เห็นนะคะสงสัยเนี่ยมันอาจจะกดได้ก็ได้นะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกุยมาในล่วงอีกแล้วอย่างนั้นหนอโอ้โหกุยมาเนี่ยร่วงตลอดเลยนะจ๊ะแล้วก็ดูเหมือนว่าคนนี้นะคะก็คือโซอี้แสนสวยนะจ๊ะอือหือนี่กำลังวิ่งแบบเพลินๆเลยเพราะว่ากุยมาตุยแล้ว
ลาลาลาสบายใจจังเลยอะกุยมาตายแล้วแบบนี้ฉันก็ชนะ
โอ้โห เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆชนะเรียบร้อยแล้วกุยมาตุยอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ลองแต่งตัวเป็นจินอูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะโอ้โหโอ้โหอย่างเท่เลยนะคะเนี่ยดูทำท่าสิชเวฟชเวฟชเวฟพี่โพนี่กลายเป็นจินอูแล้วนะคะดูสิหืมมีกรามด้วยนะโอ้อย่างเท่เลยว่าแต่นะรูมิพวกเธอเนี่ยไม่สนใจเราเลยไงโอ้เดี๋ยวก่อนดิดิจินอูทุกคนพี่โพนี่เจอจินอูปีศาจจินอูถือดาบเริ่มเลยเอ้ยน่ากลัวน่ากลัวนี่ได้อะเป็นจินอูตัวปลอมฉันต่างหากที่เป็นจินอูตัวจริงนะฉันหล่อเท่กว่านายตั้งเยอะเลยนะฉันเป็นปีศาจจินอูตัวสีม่วงนะเอ้ยน้อยเนี่ยแกนี่มาปลอมตัวเป็นฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ขอโทษนะที่เราปลอมตัวเป็นนายนะจินอูนายนายนายช่วยแบบว่าเออวิ่งช้าๆหน่อยได้ไหมอะทำไมทำไมทำไมนายวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ยโอ้ my god ทุกคนพี่โพนี่โดนไล่พี่โพนี่โดนไล่เอ้ยว้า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 ยเกือบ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 เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีไม่กล้ามองข้างหลังเลยค่ะทุกคนเหมือนว่าเขาจะมาใกล้แล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะจินอูนายหล่นอีกแล้วอย่างนั้นหรอเอ๊ะแปลกๆนะคะปีศาจที่นี่เนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบตก obby นะจ๊ะอืมไม่เหมือนผู้เล่นอย่างว้ายว้ายว้ายเราก็ตกเหมือนกันค่ะทุกคนพูดยังไม่ทันขาดคำเลยตกเหมือนกันเลยเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับ map นี้นะจ๊ะหนีปีศาจแสนสนุกกันเลยนะแถมเราเนี่ยยังสามารถแต่งตัวนะคะเป็นตัวละครที่เราชอบได้อีกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันเลยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจพี่โพนี่หน่อยนะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเวลาที่พี่โพนี่เนี่ยลงคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนก็จะได้ไม่พลาดกันเลยนะคลิปนี้นะพี่โพนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย